ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วย
พี่เวลาทำเพลง ทำคนเดียวครับทำ10เพลงมัน ด้วยวัยกลางคนเนี่ยมันเหนื่อยมากไปครับมันเหนื่อยมากไปมันอาจจะทำให้ต้องใช้เวลาอีกนานมากกว่าแฟนเพลงที่ เรียกร้องจะได้ฟังมันพี่รู้สึกว่าการทำ5เพลง มันพอดีพอดีกับร่างกายเรากับวัยเราแล้วก็มันไม่ต้องใช้เวลานานมากนักให้แฟนเพลงเขารอจนนานเกินไปครับ
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
มันเหมือนเป็นคอนเสิร์ตสรุปรวมชีวิตการทำงานเพลงของพี่ครับว่า อยู่มานานแค่นี้แล้ว ที่ผ่านมาพี่ก็เคยไม่แน่ใจว่าแฟนเพลงพี่จะยังอยู่อีกสักแค่ไหนแฟนเพลงพี่จะเหนียวแน่นไหมเขา อาจจะไปฟังวงอื่นหมดแล้วป่านนี้อะไรเงี้ยที่ผ่านมา คอนเสิร์ตนี้เป็นการสรุปให้พี่แบบ คือถ้าพูดภาษาแบบแปลกๆก็คือมันนอนตายตาหลับนะครับแฟนเพลงเรายังรู้สึกดีกับแฟนเพลงกับเพลงเรามากแฟนเพลงเรายังเหนียวแน่นมากแฟนเพลงเรายัง ทรงพลังมากครับกับคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ในความรู้สึกของพี่ มันสมบูรณ์มาก สมบูรณ์มากๆในความรู้สึกของพี่นะครับคอนเสิร์ต
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรัก